ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Discord ของ Moodeng Fruit นะครับผมนะก็ในคลิปนี้ผมนั้นจะพาทุกคนนั้นมาดูสปอยอัปเดตต่อไปนะครับผมนะก็แอดมินก็ได้สปอยมาหลายวันแล้วนะครับนะแล้วก็เพิ่มเติมวันนี้ด้วยนะครับผมนะก็เพิ่งปล่อยสปอยเอ่ออีกหนึ่งอันมานะครับนะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนั้นไปดูเลยนะครับนะก็รวมกับสปอยเก่าด้วยนะครับนะที่คลิปล่าสุดนะที่ผมได้ทำไปนะผมก็ได้สปอยไปนะประมาณสองรูปนะอันนี้ก็จะมา พูดคุยด้วยกันอีกนั่นแหละก็มาพามาดูอีกนะครับนะเออก็ไปดูกันได้เลยครับผมโอเคครับทุกคนแล้วก็มาอยู่กันที่สปอยแรกครับผมนะก็สปอยแรกก็จะเป็นทางด้านของสกิลของโกโจซาโตรุเลยนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนนะ ก็สีแบบแสบตามากๆเลยนะครับผมนะผมก็จะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับนะก็ต้องรออัปเดตมานะครับนะก็พูดได้แค่นี้นะครับนะแล้วก็แล้วก็ได้แต่ดูไปนะครับผมนะผมก็จะมาคาดเดานะผมนะที่ของที่มันต้องใช้นะตาโกโจนะหนึ่งนะเออแล้วก็ผมสีขาวนะแล้วก็อะไรอีกอะ หัวสุคุนะนะแล้วก็พวกออฟอะไรต่างๆนี่แหละแล้วก็ของจากบอสโกโจ วี สอง เลยนะครับผมนะผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับผมนะเออก็ นะที่ผมเดาไว้นะก็มีแค่นี้นะครับผมนะย้ำนะครับว่า นี่คือผมเดาเอานะเออ ก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคครับทุกคนแล้วเราก็มาอยู่กันที่สปอยอันต่อมาเลยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของผลลีโอนะครับผมนะก็จะเป็นผลใหม่นะครับนะก็จะเป็นผลของเอ่อรุจินะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะผมก็พูดอะไรเยอะไม่ได้นะครับผมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะว่าหน้าตามันออกมาเป็นยังไงนะครับนะเวลาเราใช้นะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะเป็นทางด้านของผลใหม่เลยเนาะเดี๋ยวเราก็เข้ามาอยู่ที่สปอยอันต่อมาเลยนะครับนะก็จะเป็นเกาะใหม่นะครับผมนะก็จะเป็นทางด้านของเกาะเอ่อของบอสโกโจ วี สอง เลยนะครับผมทุกคนนะดูดิโคตรเท่เลยนะครับผมนะเป็นแบบ แสบตาเลยนะครับผมทุกคนนะดูดิโคตรจ้าเลยนะครับนะนี่ก็จะเป็นทางด้านของเกาะใหม่เลยนะครับผมนะผมคิดว่าโกโจซาโตรุนั้นก็น่าจะเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะเออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ก็ต้องรอดูเลยนะครับนะว่าโกโจซาโตรุนั้น มันจะเลือดเยอะหรือเปล่านะครับนะเออดูดิโคตรน่าสนใจเลยครับผมดูดิโคตรน่าเล่นด้วยนะครับนะ แล้วเราก็มาอยู่ที่สปอยอันต่อมาเลยนะครับนะก็จะเป็นทางด้านของสกิลของโกโจเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นทางด้านของการกางอาณาเขตนะครับผมนะดูดิเหมือนจะสวยแบบ เออมากๆเลยนะผมในอัปเดตนี้นะเหมือนจะสวยกว่าอัปเดตอื่นๆเลยนะครับนะผมได้ยินมาแบบผมเห็นแบบเอ่อผ่านๆนะเหมือนแอดเขาไปจ้างคนต่างประเทศมาทำพวก เอฟเฟกต์อันนี้ให้หรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะย้ำแล้วครับว่าผมก็ เห็นแค่ผ่านๆนะไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่านะแต่ก็ ทำออกมาสวยมากๆเลยนะครับผมนะดูดิ โคตรเท่เลยนะครับนะเดี๋ยวเราเข้ามาอยู่ที่สปอยต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของสกิลโกโจเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็จะเป็นสี ฟ้าสีน้ำเงินเออนั่นแหละก็ประมาณนั้นเลยนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็น่าจะเป็น skill ที่ดูดนะดูดแบบ ศัตรูเข้าไปในวงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็สวยอีกแล้วนะครับนะก็ไม่มีอะไรที่จะพูดนะนอกจากคำว่า สวยงามนี่ก็คือ spoil ต่อมานะครับนั่นก็จะเป็นทางด้านของ skill สีแดงนะผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับผมนะผมก็ดูเหมือนกันแหละแต่ผมก็ไม่ได้จำอะไรขนาดนั้นนะครับนะดูเพื่อความ บันเทิงนะเออก็ไม่ได้จำแบบเหมือนเด็กๆอะไรสักเท่าไหร่นะครับนะเออ นี่ก็เป็น skill สีแดงมันเนาะนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับนะก็น่าจะแรงมากๆเลยนะผมนะสีแดงแรงฤทธิ์น่าจำไว้เลยนะครับนะ ดูดิโอ้โหแบบโคตรเท่เลยนะครับนะผมก็อยากจะเล่นแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือ spoil ถัดมานะครับผมก็จะเป็นทางด้านที่แบบ มันจะเป็นแบบโคตรเซอร์ไพรส์เลยนะครับแล้วก็จะเป็น gift game pass ให้เพื่อนนะครับผมนะเออสำหรับใครที่แบบไม่มี Robux อะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนะดูดิ แบบให้เพื่อนเปย์ให้นะครับนะเหมือนแบบใครอยากได้แบบ drop คูณสิบอะไรประมาณนี้นะห้าร้อย Robux ก็ให้เพื่อน gift ให้เลยนะครับผมนะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ spoil อันสุดท้ายแล้วนะครับผมนะก็จะเป็นทางด้านของบอสโกโจซาโตรุนะครับผมนะดูดิทุกคนโมเดลแบบโคตรสวยเลยนะครับนะก็เกิดอยู่ที่ข้างๆเกาะของไอ้ทำดาบยูรุ วี สอง เลยนะครับผมนะดูดิก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะนี่ก็แอดมินก็เพิ่งส่งมาวันนี้เลยนะครับนะ ก็ รอรอได้เลยนะครับผมนะก็เร็วๆนี้นะครับนะอัปเดตมาแน่นอนนะโอเคทุกคนก็คลิปนี้ผมก็มีเท่านี้เนาะอืมก็เจอกันที่ อัปเดตเลยละกันนะครับนะ